e ขอเชิญทุกท่านเข้าร่วมงานสวดลคัคขีบทชีหมื่นคนออนไลน์102ปีชาตการเพื่อสารต่อปณิธานสมเด็จพระญาณวชิโรดมโดยจะจัดขึ้นระหว่างวันที่7ถึง10มกราคม2565นี้แต่เนื่องจากสถานการณ์ของโควิดทำให้การรวมตัวกันของคนกลุ่มมากๆเป็นเรื่องที่ยากลำบากและยุคนี้เป็นยุคของ New Normal ค่ะ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและครอบครัวสวดละกีบวชีเหมือนคนกันอยู่ที่บ้านผ่าน YouTube ของวัรนมงคลหรือเพจของวัฒรมงคลดังนั้นเริ่มต้นปีใหม่ดีๆนี้กับครอบครัวของท่านเปลี่ยนบ้านให้เป็นวัดร่วมสวดละกีบวชีเหมือนคนออนไลน์กับวัรมมงคลกันค่ะ